กำลังวิ่งเข้าชาร์จกำลังวิ่งเข้าชาร์จโอ้ยไปดิยังไงยังไงที่หนึ่งมันอยู่ใกล้หรือมันอยู่ไกล
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงสตรีมมิ่งสาวพราวเสน่ห์ความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งของดิฉัน คือดิฉันอยากเป็นสตรีมมิ่งเกมค่ะ แต่ว่าดิฉันเล่นเกมไม่เก่งค่ะ
เธอคุยคนเดียวอยู่เหรอ
วันนี้เขาจะมาเล่น PUBG Mobile ค่ะ
ไฮไฮคนดูทั้ง
เราก็จะมาเล่นเกมกับเพื่อนๆนะคะ ดิฉันจะโชว์ชุดดิฉันให้ดูค่ะ นี่นะคะเป็นชุดธีมทหาร
คลาสสิก
เราจะมากินไก่ไปด้วยกันวันนี้นะคะ
โซนพอมาทุกคน
ดิฉันสวยไหมคะ บัตรประชาชน พร้อมแล้ว I'm ready
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเรามีคนข้างหน้าเรามีคน
ฉันไม่กลัวหรอก
เป็นศึกกลางทะเลทราย
เอาเข้าไป CEP แม่ตรงหนูมีคนตรงหนูมีคนหนึ่งคน
ยิงไปเลย
กำลังวิ่งเข้ามาหาหนู
แม่ยิงเลยแม่ทำได้
มันไปไหนแล้ววะ
มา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 ฟิยาตื้อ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 ซึมนีดา
แล้วคือทุกคนอะอยู่ไกลหนูมาก
แม่ก็รีบมาสิ ตรงนี้ของเยอะ
ก็กำลัง living อยู่ living อยู่
Living you อะแม่ส้ม
living you too much
อันนั้นเลิฟแม่
โอเค
ไม่มีใครอยู่แถวนี้นอกจากเราจริงเหรอ
ชั้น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 ล่างชั้นล่างกว่า
เฮ้ย <coughs> อีกแล้วนะ
กระเทยมันชอบแกล้งอ่ะ
เออกระเทยมันชอบแกล้งอะหนูไปไหนดีวะ ไปที่ปักหมุดเหรอ
อืม
สีฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
I'm ready ครับ ผมพร้อมแล้วครับ เฮ้ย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 
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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 เอ้ย มีอีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งมา 230กำลังวิ่งมาครับ
เฮ้ยนั่นไง
คุ้มกันนะครับ เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะมีอีก
เอ๊ะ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  ปนนยิงอยู่วะ
ดาวแล้วดาวแล้ว
ดาวแล้วคาน
ข้างบนนู่นน่ะ
ปนนยิงอยู่
ตายแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยมีอีกโอ้ยเฮีย
โอ้
เธอเห็นป่ะข้าง
เต็มเลย
เฮีย
บนนั่นน่ะ
ข้างบนข้างบนบน
อย่าลืมเติมกระสุนนะมีคนยิงหนู
นู่นน่ะเธอเห็นข้างบนเนินนะฉันเห็น
เห็นตรงนั้นแหละ ตรงพี่โอข้างหน้าพี่โออะ
ปนน
เอ้ยมีคนยิงหนู
เฮียอ้าวเฮีย
จากซ้ายมือหนูจากประมาณ3
แป๊บแป๊บ
3 3
ไหนวะ
ไหนวะ
เราโดนลุม
น็อก น็อกโอ้โห
แม่หลังหินหลังหิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังหินคานมาคานมาเวลพายเวลพายเวลพายคานมา
ตายหนึ่งตายหนึ่งเอ้ย หนูโดนยิงเหมือนกัน จากไหนวะ
นั่นหนูไม่กินยาเหรอ
กินยาแม่กินยา
โอ้โห
เฮ้ยเอา
เอา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮียดาว
จากข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยกินยาอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอ้โห2 4 5 6 7 8ทิศ
โอ้ย อี
ตรงกลาง
แม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
่
อย่างเงี้ย เมื่อกี้อย่างเงี้ย
กำลังไปได้สวยเลย
360องศากำลังเลยว่ะจริงๆที่นี่มันน่าจะมีคนด้วยบู แม่ง360องศาไอ้สัส
เชื่อ ได้ที่8
โหเว้ยพวกเรา
ชุดฉันสวยเกินไปจริงๆแหละ
ยิงไปสองคนเอง ผู้อยู่รอด
ผู้อยู่รอด
ทุกคน
ทุกคนเป็นผู้อยู่รอด ช็อตที่เรามั่นหน้ามั่นใจเดินไปยิงเขาอะช็อตนั้นเริ่มเลยเป็นศูนย์กลาง ไปไปยิงไปไป
ไปไปไปแม่งมาเลย
คุ้มกันไปไปไป
360องศาไอ้สัตว์ตรงแถวนั้นละแม่
ชอบมาก
ลูนอ่ะ
มองรอบตัวก่อน
แต่ว่าพี่โอพาไปเล่นน้ำเหรอหรือว่าไง
ก็ปนนพาให้ไปลูนอ่ะ
ปัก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 ยิงกูรอบตัวละอีห่า
<laughs>
เธอแต่เมื่อกี้มันเฮี้ยมาก
จริงเธอกับฉันอะไม่น่ามั่นหน้ามั่นใจเลย
เอา
เราอ่ะ
ทำไม ก็เราสวย
ไป ฆ่ามันโอเคไปเลยกูชอบมาก
เราคือศูนย์กลาง เมื่อกี้เราคือศูนย์กลางเลยนะแม่
หลังจากที่กูได้เข้าไปเท่านั้นแหละ
เธอรู้ไหมว่าฉันไม่ชอบหมู่บ้านน้ำข้าไม่ชอบน้ำแม่หนูไม่มีอะไรเลย
ใช่ที่เนี้ยมันของน้อยแม่แบบเมื่อกี้มัน
แม่หนูไม่มีอะไรเลย
หนูก็ไม่มีหนูมีแต่หมวกกับชุดเกราะไม่มีปืน
เธอเป็นคนบาปหรือเปล่า
บาปอยู่แล้วเกิดมาก็คือบาปเลย
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย ไปดิ
แม่ฮะ
ไปดิ
แม่จะหาตีนเหรอเขายิงกันอยู่สองคน
ก็ไปดิรอตีนรอตีนรอตีน
โห
มันไกลมากเลยนะ
ไกลมากเรา
เฮ้ยมันมีใกล้ๆเราอยู่ ไหนวะ
ปืนฝั่งเราเพราะว่าไม่มีขึ้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว ถ้าหนูยิงได้นี่คือแบบมหัศจรรย์ so easy มากเลยอะมันหลบมันหลบแม่มันหลบ
โอเค ตายยัง
ตายแล้ว
แม่อีกคนวิ่งมา
อีกคนนึง
เลือดมันร้อนอะ
มีอีกแล้ว
เก็บปืนอยู่ อยู่ไหนวะ
กูชอบเสียงปนนหญิงมากปังปะปะปังปะปะปังปังปัง
มันตายยัง
ตายแล้ว มันยิงหนูอะ ตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้วแม่
เขาตายแล้วค่ะ
แม่เขาตายแล้ว
กระเทยมันชอบ
<laughs> ทุกคนเอาไปหมดฉันได้แต่กระเป๋า
ตายยัง
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
ได้ยินเสียงแป๊ะเมื่อกี้
มีคนยิง
แต่มันไม่ขึ้น
ข้างหน้าข้างหน้า195 195กำลังวิ่งมา
ไหนวะ
ไอสัตว์โคตรดีตายหนึ่งครับล่วง มีอีกมีอีกมีอีก
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินอีกได้ยินได้ยิน โอ้ยเฮียเฮียเฮียเอาแล้วลบลบลบทุกคนลบก่อน แม่งปืนแรงสไน
ตรงไหนอ่ะ
แม่งใช้ snipe แม่งใช้
แน่นอน
snipe แม่งใช้
มันใช้สไนแม่
snipe แม่งใช้ snipe หมอบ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 แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ
หมอบหมอบหมอบเฮียเอ้ย
อุ้ย
1150รู้สึกว่าจะเป็น150ตรงซุ้มไม่ใช่อันนั้นมันขาไม้ <laughs> เฮ้ยมาจากไหนอะ
เชี่ย แต่มันยังไม่โดนเราเนี่ยมันเล็งกำแพงอยู่
ใช่มันโดนกำแพง
เชยต้องรีบวิ่งเข้าโรงเรียนแม่หนึ่งสองสาม เข้าโรงเรียนก่อน
แน่จริงก็ยิงให้โดนสิไอ้พวกเวน
เอ้ยมันยิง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 เธอตึกข้างหน้ามันมีคนยิงกันอยู่
ใช่ตึกเนี้ยยุทธศาสตร์เหมือนกัน
ขึ้นรถค่ะ
ค่ะ
อ้าวอยู่ไหนกันวะ
เนี่ยวิ่งมารถกันหมดแล้วแม่
หนูขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวฉันไปรับ
ขึ้นได้คือสี่คน
ไปฟาร์มนะ
อืม
มันเห็นมันยิงกันอยู่
หนูไม่สนนะ
สองทางเลยเหรอ
มันซุ่มอยู่ตรงเมื่อกี้แหละ
แม่เอาไงจะลงไปสู้ไหม
ไม่ ขับต่อไป
เข้าวงก่อน
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เฮ้ยข้างหน้ามีรถวิ่งปะ
อีกเฮี้ยนั่นเดียวเหรอ
มาแล้วมาแล้ว205 205 205 ครับพี่สาว
205 โอ้ยอยู่ทางไหนวะเฮีย
มันกำลังมามันกำลังมา
ระวังมันชนเด้อ
มันตรงรถเหรอมันคือรถเหรอ
ใช่มันมาแล้วมันกำลังวิ่งเข้าชาร์จมันกำลังวิ่งเข้าชาร์จกำลังวิ่งเข้าชาร์จกำลังวิ่งเข้าชาร์จ
มันตายยัง
โอ้ยโดนยิงโดนยิงพลทหารโดนยิง
โอ้ยแม่โดนยิงโดนยิง ยิงหน่อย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  ฉันตายแล้วฉันตายแล้วฉันตายแล้วแม่ไปไหนดี
ไปที่ไหนก็ได้ที่มีคนเยอะๆ
โพชินกิ <laughs> เหมือนวันนั้นหนีตาย
ฉันขอชกต่อยก่อนฉันชอบมีเรื่องการใช้หมัดเนี่ย
3 รุม 1 I can do it can do it
Why can't do it?
yeah you can do it
แม่เราทำไงกับกุ้งดีวะ
เราก็ต้องกินกุ้งให้หมดไง พี่ก็ต้องกินกุ้งกับข้าวแม่แต่หนูท้องอืดเหมือนแบบบวมบวมน้ำปลาตอนเนี้ย
ใช่ตอนเนี้ยพรุ่งนี้เราต้องหน้าบวมเกี่ยวแม่มันคือโซเดียมคิดเพื่อไงพรุ่งนี้ก็หน้าบวม
มันเกี่ยวปะ แต่ปกติหนูก็หน้าบวมอยู่
<laughs> บวมกว่าเดิมไงแม่
มีใครลงกับเราไหมเนี่ย
ไม่รู้แม่
ไม่มีเขากลัวเรากัน
เนี่ยลงเนี่ยของฟาร์มเยอะแต่คนก็น่าจะเยอะ
แม่หนูยังไม่ถึงเลยเมื่อไหร่หนูจะถึง
ไม่ว่าเราจะถึงอะ
แม่ ถึงกันยังอ่ะแม่ลงที่ไหนวะเนี่ย
ยาสนะยายาพา <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่ถึงสักทีเพราะเน็ตกระตุกอะอี ได้ยินเสียงรอยตีนเนี่ยข้างฉันเลยไม่ใช่แม่มีรอยตีนขึ้น
กูชิบหายละ
แม่ทำไมเมื่อกี้คอมมันเล่นเองอ่ะ
ที่ที่กูอยู่นี่มันโคตรจะ
โย เฮ้ยเฮียมีรอยตีน ตายซะ
กำลังไปหาสตรีม
เฮ้ยโดน
แม่หนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
ไม่มีแล้ว
ติยิงให้หน่อย ยิงให้ตายให้หน่อยดิ
ตายแล้ว
จะ
มันยังไม่ตายเหรอ
ยางแม่คานมึงตุ๊บมึงหนับมึงหนับเลยมายิงให้หน่อยดิไม่มีปืน
แม่ข้างหน้าพี่โอ
นั่นแหละ
อยู่หลังชั้นว่างั้น
มันยิงหนูค่ะ
มีสองตัวข้างหน้าพี่โออีกหนึ่งตัว
เอ้า
โอ้ยอีกข้างหนึ่ง
ไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็น ไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ชั้นสอง
ใช่
คนวิ่งอยู่ข้างหลังฉัน
หนู
หนูไง
ไม่ใช่คนอื่น ครับ
ตาย
แม่หนูอยากกินขนมได้ปะ
ได้ป้านนท์เหลือขนมไว้ให้เรากินแม่ป้านนท์บอกว่าเดี๋ยวฉันเอาขนมไป
กินไปดิ บอกท้องอืดอะแต่คือหาอะไรเข้าปากตลอดฉันก็ไม่เข้าใจนางเหมือนกัน
แม่
แม่มีคนยิงกันมีคนยิงกัน
ข้างหน้าเราเหรอ
หนูหันหน้าไปทางที่มัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ยิงอยู่
130
เอาแย่กระสุนกูก็ไม่ค่อยเยอะมันพากูไปยิงอีกแล้ว แม่อยู่ข้างหลังเราเลย
อะไร
ไหนมัน
มันอยู่ข้างในล้อมบ้านหลังเนี้ยอยู่ในรั้ว
เอาเข้ามา
อยู่ในรั้ว
แต่วงอะบีบแล้วตอนเนี้ยแม่เข้าวงไหม
เออไปไปไป
หรือยังไงเพราะ
เนี่ย
หนีหนี
ว่าเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมา
ใช่เดี๋ยวมันก็เจอมันก็เจอเราเนี่ยแหละ
เราก็แอบซุ่มอะซุ่มตรงสักพุ่มไม้อะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็โผล่มาจะวิ่งมา
นั่นไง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 
นั่นไงฉันเห็นแล้ว
แม่หนูจะปล่อยให้มันคลานอยู่อย่างนั้น
ก็พายกินยาไหม
ตายแล้ว
ตีเลย
ก็มาเดี๋ยวครับ
ข้างหลังเหรอ
50ใช่50เห็นนะ
เห็นแล้ว
กระจอกอีดอก
ที่เธอ
ตายอีกคนหนึ่ง
ตรงไหนตำแหน่งเดียวกัน
แม่มีคนอยู่ใกล้อิสระหนึ่งคน
แม่เราอยู่เลสโซนด้วย
แม่มีคนอยู่ใกล้อิสระหนึ่งคน
นั่นแหละบับเบิ้ลพาย
ไม่มีตีน
เห็นแล้ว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 
ข้างล่างเหรอ
ตาย
โอเค
ไว้กินขนมก่อน
มันไม่ใช่
มีใครวิ่งวะ
แม่ไม่กินขนมหรอ
อยากกินแต่ว่ามือฉันมันแล้วฉันเล่นไม่ได้
เดี๋ยวมือมันแล้วเล่นไม่ได้ เฮ้ยแค่ไม่มีคุกใต้ดินอะไรอย่างนี้เลยวะมันโล่งอ่ะ
ว่า
อย่าไปกลัวเราเก่ง
อีกแล้วอีกแล้วกูพากูไปตาย
<laughs> หนูพาพี่โอไปตายแล้วหนูไม่เคยพาพี่โอไปตาย
เอ้ยเอ้ยมีคน275กำลังวิ่งเข้าบ้าน
เห็นแล้ว
ฉันยิงโดน
ใช่
วอลเกอร์แมนน็อกหนูเดินมายิงมาแล้วเนี่ย
หนึ่งนัด
เอ้าแม่
เธอประมาณ2 2 2 1 0
ไปหาประดีแม่พยายามเกาะกลุ่มกันไว้เพราะถ้าเราไม่เกาะกลุ่มกันมันจะ
2 1 0
แม่มันหายไปแล้ว
อ้าว
นี่ไงข้างหน้าเรา
ไหนวะไม่เห็นเลยอ้าวอ๋อมันคานเหรอ อ๋อมันยิง
เฮ้ยมันมีหลังบ้านหลังบ้านอีกตัวกำลังวิ่งไปมานี่หน่อย190 190
เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ยประดีมหาประดีมอยู่
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ตายแต่หนูไม่โอเคเหมือนกันเท่าไหร่เลือดแอบแดงเลือดแอบแดงเฮ้ยแต่วงบีบวงบีบอ้าวเราอยู่ในวงโทษโทษลนลน
เราอยู่ในวง
แม่เราต้องอยู่ใกล้กัน
น่าจะขึ้นนะ เรามี 3 คน
เฮ้ยแม่วงใหม่มาแล้ว
ไปแม่ยังไงยังไงที่หนึ่งมันอยู่ใกล้หรือมันอยู่ไกล
ระวังนะ เฮ้ยมีตีนตีน ข้างหน้า
ตายตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
airdrop
แม่ไปโอ้โหแม่ไปไหม
โอ้โห
อุ้ยมันฆ่ากันเองแล้ว
แม่
อะไร
ประมาณ310มันมีกระสุนยิงเมื่อกี้
310
แม่หนูซุ่มอยู่ตรงเนี้ยแต่ถ้าเราไปตรงเขาคือวงมันบีบแล้วตอนเนี้ยเราต้องไปตรงล้นแล้วกูเธอเราเหลือ3มันเหลือ 2
วิ่งเข้าวงเข้าวง
ใคร
นี่นี่นี่
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
เจอแล้ว ตาย
ป้าดีมว่ามันอยู่ฝั่งเราหรือฝั่ง
มันหลบอยู่นี่บ้านนี่บ้านนี่บ้านนี่
หนูว่า เย้
เย้ กินไก่
เยี่ยม skill หลบอะกูเก่งที่สุดค่ะ แม่บ้านนี้หรือเปล่า อีหลอกชอบมากแล้วท่านางอยู่อย่างนี้นะนางหมอบอยู่อย่างนี้
นางหวังชนะ
ใช่กูรู้นะเรื่องหลบอะ
ชนะแล้วดีใจมาก
ฉันเป็นคน last blood สุดท้ายฉันเป็นคนฆ่าเอง
เก่งมาก
สุดยอดจบแล้วค่ะการเป็นสตรีมเมอร์สาววันนี้ ดีใจแล้วค่ะนอนหลับฝันดีได้กินไก่แล้วแต่ว่า
เพราะมันเหลือคนเดียวไงแม่
ตอนนี้กินทวิสโก้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย